ลมเย็นเย็นพี่น้อง ครึ้มฝนกายไปแล้ว คิดว่าฝนสิตก มาแล้วฝนฝนบ่ตก พอก็ออกมาแต่ป่าเห็ดแล้วก็สิพากันลงยามโต่งพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนอยากค่ำพี่น้อง ออกมาแต่ป่าเห็ดแล้วก็สิลงยามโต่งเด้ ข้าวก็เหลือง เริ่มเหลืองแน่แล้ว บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าฝนบ่ได้ตกทางเฮาแต่ตกไปทางอื่นนะ แต่ว่ามันแบบเป็นอายฝนนะพี่น้อง มันเย็น ลมเย็น ข้าวนาก็เหลืองไปแล้วพุ้น เริ่มเหลืองแล้ว กายเหมาแล้ว สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว ลงมากับพรชัยแล้วก็สาววันพี่น้อง ไปหาเห็ดก็บ่ได้จักดอก ได้อยู่สองสามดอก ซื้อมัน พอสวัสดิ์เป่งน้ำนาไว้แล้ว สิได้เกี่ยวข้าวแล้ว
สบายดีเด้
ย่างย่างย่าง
ป๊าด เธอใหญ่กว่าเอื้อยแล้ว
ท่วมแล้ว ผู้ความสูงนะ ว่าแม่น
เกิบฉันบ่สูงสูงอันนี้นะ
อย่าคือผู้บ่าวผู้สาวนี่คนไทย ย่างคู่กัน
รุ่นแม่
เบิ่งหน้าคือผีนะ
อย่าบอกความจริง
มีแต่คุ้มอุกกาบาต
เอาแม่นบ่
แม่นอีหลี
หน้าคนว่าก็คือกันนั่นแหละ มีหน้ามันน่ะคือทั้งผ่าพี่น้อง มันเป็นฝาแบบนี้แหละ
บ่แม่น
รีวิวหน้าบ่าวแป๊บ
รีวิวหน้าสาววัน ทางที่เฮาย่าง หรือว่าทางออกมาแต่บ้านนะพี่น้อง
โอ้ย มันเป็นขุมใช่ไหม
เป็นขุม เป็นขุม ขุมยนต์ตกหั้นนะ แบบว่าขุมฝนตกแล้วมัน อัน รถมันเที่ยวดูหั้นเด้ มันโตนเนาะ เป็นขุม เป็นขุม เป็นขุมไป
บ่เป็นหยังดอกนะ เฮาบ่ค่อยเดือดร้อน แต่ว่าส่วนที่เดือดร้อนน่ะคือเธอ
ไม่ใช่ เฮาบ่ค่อยเดือดร้อน ส่วนที่เดือดร้อนน่ะคือเงิน
อู้มันสิมีอยู่บ่ไปหาอิหยังก็บ่ค่อยได้
อันนี้คือสิลงไปยามเมืองโต้งอีกรอบแลงพี่น้อง มื้อเช้านี่เขาเช้าลอยลงไปแล้ว หัวพ่อสวรรค์เลาะเป้งน้ำนาน่ะมันก็น่าสิอัน สิมีอยู่บ่จัก
เออ ขนาดไรยังก็เหมือนมันมีผ้าห่อนี่มันอยากลงได้
แม่น
นี่เด็กน้ำ
อันนี้คือกระต่าเป่าเด้อเนาะ สิบ่เชื่อ
ตาไม้ไผ่
เนาะ สิว่าเฮาเอาไปถอก ป่าไปถอก
เราให้แม่เราเอามาถอกไว้แล้วแต่เลี้ยงงัวพุ่น
บ่แม่น อย่าไปเชื่อเราเลย เราเอาความจริงมาเว้าเล่น
เออ จักแนวเอาไปเอามา
เมื่อคืนนี่ก็ตกตอนหัวแลงพี่น้อง
ห้อยหยัง
รถ จักผู้ใดขี่รถลงมาแล้วก็เฮ็ดรถตก
แม่นห้อยโจรมาบ่
โจรมาใช้เนาะ สิมาลักกลางเว็น
เอ้า สิฮู้ได้จังได๋มันเป็นฮอยกลางเว็นหรือกลางคืนนั่นน่ะ
ก็ไม่รู้มะ เราก็เดินมาด้วยกัน
เออ
ป่าก็มันยังหลายอยู่พี่น้องแถวนานี่ บ่แม่นมันอันนั้นดอก
ได้ยิน
ถ้าฝนตกมาแฮงๆ จนน้ำล้นไฮ่ล้นคันอีกรอบหนึ่งนี่ก็ ข้าวสวรรค์เปียกเบิด
บ่เป็นหยัง เปียกก็มันยังยืนอยู่
อีกประมาณอีกทิศ สองทิศ สามทิศนี่แหละพี่น้อง ก็มีโอกาสได้ลงมือ ถ้ามันแดด
เอาไปเกี่ยวก่อนได้ไหม
ถ้ามันบ่แดดก็คือ
โอ๊ย
หยุดชะงักไว้ก่อน
เอาเองบ่ได้มาซนไปแล้ว
เกสรเขามันหล่นไปเลยบางอย่าง ขาวหุ่ง ตกมายามนี่บรรยากาศดีขนาดเนาะ
คนไทยคือจ่อยลงเนาะ
เขาจ่อยคือพ่อเขา
สูงขึ้นแล้วจ่อยลง
หมอซิมอนแฮงกะจ่อย
ซิมอน พรชัย ไปถอนแข้วมา
พรชัยยังธรรมดาเด้อพี่น้อง ซิมอนน่ะจ่อยแฮง
จ่อยกะจ่อยกะเด้อ
สุเพิ่นว่าสิเอาเมีย เอาเมียคนเดียวกัน
เดี๋ยวบ่อยากแต่ง
มันจังบ่อยากแต่งนี่เพิ่นว่า เอาคนละเทื่อมันยากซุมเทื่อว่า อยากได้เมียเลยนะเพิ่นพี่น้องเอ้ย อยากออกโรงเรียน บ่ได้อยากอิหยัง แม่เพิ่นตัวถามแล้วก็บอก เฮาอยากได้เมียแต่ว่า <laughs> ซั่นโตอยากออกโรงเรียนเฮ็ดหยัง
เออ เสียงน้ำไหลอยู่
เออ บ่ได้ว่าเสียงกันนะดอก บ่ได้ว่าเสียงยนต์ดอก ทุ่งนาแห่งนี้บรรยากาศดีมาก เอ้าไฟนี่ยังบ่ได้ดับอยู่ติ
ซิมอนโทรหาสวรรค์แต่ว่าหับบ่ทัน
ซิมอนโทรมาบอกว่ามีป่าลงโตง
ว่าโทรเขาห้อง
โอ้น้ำมันก็ไหลอยู่พี่น้อง มีทั้งหมอนมีทั้งผ้าห่มพากันมานอนเมื่อคืนนี่ โอ้น้ำก็ไหลอยู่ พุ่นพี่น้อง โอ้ปลาคอปลาเค็ง
นี่มีเรื่องสิเล่าสู่ฟัง
อย่า
เมื่อคืนนี่หลังจากที่ฝนตกตอนหัวแรงเนาะฝนตกทำอิฐแล้วเข้าพ่อน้องเมยกับพ่อครูแฝดน่ะลงมายามลี่พี่น้อง
เขาเจ้าเห็นผี
ลงมายามลี่แล้วก็เอาปลาขึ้นแล้วคือพดไม้เฮาก็ใส่ไว้เฮาจืดแล้วพอเฮาเป็นคนใส่ปัดพ่อหลังจากที่ขึ้นไปแล้วฝนตกอีกเขาเจ้าตักจักตอกแล้วลงมาตอนประมาณ10
บ่ <laughs>
11 12โมง ลงมาเขาเจ้าหลักป่าพดไม้น่ะออกมาอยู่นอกแล้วก็ใส่กับบ่คือเก่าเด้เขาอยากใส่ในเขาก็ใส่รถเขามาลักเห็นแต่ห้อยมัน
โอ้คือโด ดดงเลยซิมอนมันใช่
เขามาลักเห็นแต่ห้อย
เขาก็เดี๋ยวว่าเขาเห็นผี
คันเห็นผีก็ดีแล้ววะเขาจังสิบ่ได้ป่าเขาไป
<laughs>
นี่อยู่ลุ่มแห่งหลักดู
เขาลักเดี๋ยวนี้นะอู้
หากผู้เจ้าเราถือปืนลั่น
อันตราย
แม่นบ่
มาบ่ได้ได้หันเลยถือปืนลั่นเลย
นี่ป่า ระวังมันลุเด้อลูก
โยของเราฮู้อยู่ว่าเขาสิมาลักเก
เอาสาวลงมา
แล้วก็ออกมาลัด
นี่ก่อน
อันลี่ที่เฮาเฮ็ดปีแล้วนะพี่น้องบ่แป๊บลงไปถ่ายเนี่ยนะ
อย่าว่าเอาน้ำมาอื่นยังบ่อยู่
เราเอาน้ำเอาอิหยังมาอืบไว้แต่ว่าเวลาเราเมื่อแล้วเขาลักออกมานะ
แล้ว
มันขาดแล้วค่อยๆดึงลูก
มีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะเรานั่งดักอยู่เขาเจ้ามานะพอดีโปโลใส่กันแต่ก็ฮู้อยู่ดอกว่าเป็นไผ
สีออกมาสีออกมา สีแห้งๆเออโอ้ยแห้ง
ก็คนกันเองในบ้านนี่แหละพี่น้อง
ไปออกไป
ต่างแต่ว่าบ่อยากเฮ็ดกับเขาเจ้าซื่อๆ
โอ้ยโดน
โจรโจร
อู้ปลารดปลารด โยกไปเดิน
แต่ละปีลี่เฮาก็ถึก
ป่ายังใน
เขาเจ้าลักคู่ปีพี่น้อง
ปลารด ตัวหนึ่ง
นี่ไปรถ
ลากอะไรหากินง่ายตายแท้ๆหมู่เด้เห็ดจนอยากตาย เพื่อแล้วมาหาจอบเอาไปขายเอาไปเอี่ยง
เขาเจ้าเอาไปขาย ลักไปแล้วก็ไปขายเพื่อๆแน่ก็มาขายให้ผู้เจ้าอีก
โอ้เดี๋ยวโทรเนี่ยตื่นเด้อนี่ลูกหลานแล้วมาหาอย่างตัวออกมาเสียงดังดัง เขามาแบบเงียบๆขั้นๆอ่ะบ่ได้กินดอกเจ้าที่เขามีอยู่
ได้หูว่าเป็นโจร ป่าไม่ตอกไม่
<laughs> ปันกันกินพี่น้องเอ้ย ก็บ่แม่นว่าขี้ถี่ดอก
ได้ต้องมาขอเอา
คันขอก็สิให้อยู่
ได้มารักกันอย่างนี้
แต่ว่าบ่ให้ลัก
มือติก็มีเห็ดติมาหาเอาแต่
กว่าเฮาสิเฮ็ดได้มันก็บ่แม่นง่ายเด้
น้องจะได้ เยี่ยม
แต่ละปีก็เฮ็ดคู่ปี มาดูกันพี่น้อง
ตาก
ใบไม้มันหล่นแล้ว
สิได้หลายช่ำใด
มันต้องเอาอันใหม่มาใส่ละเอากระตามาให้น้องอันนั้น
มีใช่กระตา
เอาโว้บ่อย่าคิดสิย่างมา มันบ่ถึงนี่
จับเลยนี
บ่ฮู้บ่ว่าแข่นสั่น
ไผให้เกิดมาเตี้ยไผให้เกิดมาสั่น
โอ้ยเขาเลือกเกิดได้สักกะสีสูงขาวยาวอัดหลาดรวยพร้อมพุ่นล่ะ
เยอะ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  กินแบกน้ำบ่ได้
โอ้ปลาคอ
เอาออกได้เฮ้ยไปตรงถุงนะ
ว้าว
คืนงาน
นี
สวดสวด่จ้า
นี่พี่น้อง อันนี้คือปลาสดๆนะทุกคน ปลาอยู่ในลีเฮาเอง เต้นดงเด้งดงเด้ง
แต่ว่า บางเทื่อจุ่มก็มาลักของเรา <laughs> มีเรื่องเล่านะคะเมื่อคืนโจรมาขโมยปลา สามีพี่น้องที่อยู่เอา
มา
ย่างไปเอากดมาไก่ๆยาวๆ
นี่เดี๋ยวเราจะตักนะทุกคน
ชวดแห้งๆจับขอบกระตาสิดเอา โอ้บริคือแล้วค่ะนะเออ
ว้าว เอาแล้วปลาคอใหญ่ตัวนี้
เฮ้
พี่น้องไล่ตาเลยเด้นะ
เก่งเก่งเก่ง
บ่ไล่ดอก
นี่ ตะวันแสงสุวรรณาเอาไป
เบิดนามสกุลพ่อซะนะ
เป็นอะไรได้นักเยอะ
บ่นะ บ่ได้แบกเลยบ่นัก <laughs> เอาใส่ดีๆบ่เนี่ยเอาอัน
ก็ได้หลายอยู่เด้
บ่ได้ลายนะได้กระตาเดียวนึง
ได้ตาหนึ่งไหมว่าผิด
ตาหนึ่งบ่ได้หลายดอก
เออ เดี๋ยวขึ้นไปนี่ก็บ่ได้แบ่งดอก ทอดกินรถ กินข้าวซุ่มบ่
นี่
ทอดไหม
กิน ซุ่มมือแรงตำทั่ว
ทอดไหม
มักทั่วก็บ่มี
ปิ้งปลา สั้นกระทอดปลา เนาะพี่น้อง
ออกมาออกมา ออกไปอยู่นอกคุณ <laughs> ออกไป
ออกไปเลือดเจ้า ไป
บอกไอ้สิยกให้ดอก เร็ว
ไป
อยู่ไหม
ว้าย มันก็ว่าจะออก
น้ำมันอยู่ในผาตังพี่น้อง
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเลย เอาไว้แล้วยันพาตังมันขาด
มันขาดเลยก็แห้ง
มันหนัก จนมันขาดเลยโอเคยังไงมัน
อันนี้คือตูบเผาโต้งของพวกเรา
เอายกออกมา
มาตรงมาตรง
เอามาเลย
<laughs> อยู่แห้งๆวัดชัย
โอเคโอเคโอ้ขาดกระโดด
แหน่ลุงมาหอนกินคือกัน
แล้ว
ปะขึ้นมานี่
ตาตา
พอแล้วแรง
แล้วแรกไหน
เดี๋ยวแรงอยู่
แต่ว่าป่ามันก็ลงเรื่อยๆเห็นไหมพี่น้อง
สีลงเถื่อละน้อยละน้อยจะสิละบืนมาตลอด
แม่น ป่ะ ขึ้นบาทนี่ มาแต่ละรอบก็แม่นสิบ่ได้ดอกพี่น้องได้ตลอด
ว่าทางนั้นก็เมื่อแล้ว
แต่ว่าขั้น น้ำมันไหลเด้ น้ำบ่ไหลก็บ่ได้
อะไรที่ลง
ห้อยหลุด
ห้อยรถแต่มือพูดยากนะโอ๊ยจักสังเกตอีหยังนี่
ห้อยรถแต่มือพูดอย่างเงี้ยคือบอกคิดว่าห้อยรถโจรมือขึ้นนี่
คือบ่ให้มาของบ่มาเผาหรือมาเผาสมแรงเนี่ย คือเป็น
คันพ้นโต๊ะกับสิมาอยู่
นักข่าวเลยแต่สงสัย นางกัน
นี่นักสืบค่ะ
เป็นนักสืบ
เออ
สงสัยเป็น
ลงมาดักชุบเจ้าสองคนกับพรชัย
นี่ที่มาอยู่ในนี่นี่
อยู่ในห่มม่วง
ปืนสิยิงคานแบบคักๆรถ
เจ้าก็แต่งตัวใส่ชุดขาวแบบเป็นตาย่านตาย่านนะ
บ่ได้เป็นผีได้สิมันดักยิงบ่ได้เฮ็ดเป็นสิมาเป็นผีหลอกมันหรอก
เอาแล้วเฮ้ย จุเพิ่นสิมาเฮ็ดผีหลอกเขาเขาพัดยิงมากระทุนใช่ติ้วจิอุก <laughs>
เขาต้องหาปืนมาเฮ้ย
เจอผู้บ่ย้านผีเนาะพี่น้อง ยิงบักทุนใส่เจ้าอีก ตะกี้ไปหาใส่เบ็ดน่ะไปหาเฮ็ดผีหลอกเขาเจอเขายิงบักทุนใส่เจ้า
เสียงป่า
คิดว่าเขาสิย้านเขาบ่ย้านติ ตะกี้ใส่เบ็ดกบน่ะดื้อเลยพี่น้อง หาลักเบ็ดเขาเจ้าแถวเบ็ดลักกบเขาเจ้า เคยอยู่ เคยลักกบเขา ปอดปลาโคใหญ่
บ่
ปอด
ใหญ่นี่
ตกใจเบิดบักคำ
นี่ มันนอนโคโลอยู่นี่นี่
ล่างตีแล้วมันหูเมื่อ
ปลาคอใหญ่
ในสำคัญฉันแน่ๆเลยเสียงมันบอกตัว
พอใช้เอาลงมาแทงที่พอใช้ เห็นเลยแล้วนี่เขาลงมาแทง เมื่อละพี่น้อง ค่ำแล้ว
ทีมเลี้ยงงัวก็กำลังเมื่อ
ทีมลิงงัวก็กำลังกลับบ้าน นั่นแหละพี่น้องจ้ามาฮอนอีกสิได้ขอ อนุญาตลาขอบใจเบิร์ดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บอบแบบสาวันเด้อพี่น้อง
ห้ามเป่าก็ได้
ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณ FC ทุกๆคนพี่น้องจ้า
เมื่อแล้วสบายดีเด้
พบกันคลิปหน้าสวัสด
อ เดี๋ยวจังมือหนึ่งเฮาสีขั้นฝนตกมาแล้วส่วนสิพาลงมา
ี
ดักเบิ่งโจรเพียวแล้วเฮาก็เฮาเว้ากันแล้วแล้ววางแผนไว้แล้วเนาะว่าเสียจังไดเนี่ย
เขามาเบิ่งเด้อโจรหูบ่ว่าเขาสิมาดักเจ้าเจ้าต้องเขามาเบิ่งอยู่ในช่องข่อย
เตือนเบิ่งคลิปเฮา
<laughs>
บ่ทันแล้วเนาะบ่ว่าเธอสิเบิ่งคลิปหรือเธอเสร็จหยังนะเขาก็ไปบ่นไว้เรื่อง
เมื่อโอ้ยแหงว่าวลายยายห่าง